ครับบทที่2นะครับกฎความเป็นเจ้าของนะครับยังอยู่ในหน่วยที่1นะครับลิขสิทธิ์นะครับเรามาคุยกันเรื่องของ Copyright กันต่อนะครับประเด็นของ Copyright ค่อนข้างยาวนะฮะเราก็มีเรื่องคุยได้เรื่อยๆนะครับลองมาดูประเภทของงานอันมีลิขสิทธิ์ตามพรบลิขสิทธิ์บ้างนะครับ Type of Works นะครับมีประเภทงานอะไรที่กฎหมายคุ้มครองนะครับสิ่งที่กฎหมายลิขสิทธิ์ให้ความคุ้มครองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการแสดงออกซึ่งความคิด expression of idea อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับมันจะต่างกับอีกกฎหมายอีกตัวหนึ่งครับคือเรื่องของสิทธิบัตรกฎหมายสิทธิบัตรเนี่ยจะให้การคุ้มครองความคิดแต่ว่าลิขสิทธิ์เนี่ยจะให้การคุ้มครองการแสดงออกทางความคิดนะครับ งานอันมีลิขสิทธิ์ตามมาตรา 6 ของพรบลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับมีหลายอันนะครับมีอะไรบ้างนะครับวรรณกรรมนะครับหรือว่า literary works นะครับหมายถึงงานนิพนธ์ทุกชนิดรวมถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยเขียนโปรแกรมเนี่ยเป็นวรรณกรรมนะฮะ นาฏกรรมครับนาฏกรรม dramatic works นะครับงานเกี่ยวกับการรำการเต้นการทำท่าการแสดงที่ประกอบขึ้นเป็นเรื่องราวนะครับศิลปกรรมนะครับ artistic works งานจิตรกรรมประติมากรรมงานภาพพิมพ์งานสถาปัตยกรรมเช่นการออกแบบอาคารสิ่งปลูกสร้างในระดับที่สามารถเอาไปใช้ก่อสร้างได้นะครับการออกแบบตกแต่งภายในภายนอกนะฮะการออกแบบบริเวณอาคารนะครับการสร้างแบบจำลองของอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างงานภาพถ่ายงานประกอบนะงานภาพประกอบงานศิลปะประยุกต์นะครับ งานศิลปกรรมพวกนี้นะครับไม่ว่าจะมีคุณค่าทางศิลปะหรือไม่ใครนิยามนะงานคุณค่าทางศิลปะ งานต่างๆเหล่านี้จะได้รับความคุ้มครองเสมอไม่ว่าจะมีคุณค่าทางศิลปะหรือไม่นะครับงานต่างๆนะรวมรูปภาพรวมแผนผังอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ดนตรีแล้วครับนะครับดนตรีก็คุ้มครองนะฮะ musical works นะครับงานเพลงที่มีทำนองหรือคำร้องที่มีเฉพาะหรือว่ามีเฉพาะทำนองโน้ตเพลงแผนภูมิเพลงนะฮะ โสตทัศนวัสดุนะครับ audio visual works นะครับงานประกอบด้วยลำดับของภาพบันทึกในวัสดุอย่างใดอย่างหนึ่งสามารถเอามาเล่นซ้ำได้นะรวมถึงเสียงประกอบของงานนั้นๆนะครับภาพยนตร์นะครับ cinematographic work นะครับเป็นโสตทัศนวัสดุที่ประกอบด้วยลำดับของภาพที่สามารถนำออกฉายต่อเนื่องได้เช่นภาพยนตร์แล้วก็หมายความรวมถึงเสียงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะครับ สิ่งบันทึกเสียงแล้วครับ sound recording นะครับงานที่ประกอบไปด้วยลำดับของเสียงดนตรีเสียงการแสดงเสียงใดๆก็ตามที่บันทึกลงในวัสดุไม่ว่าจะเป็นลักษณะใดๆที่สามารถเอามาเล่นซ้ำได้นะเสียงเพลงประกอบภาพยนตร์หรือเสียงประกอบโสตทัศนวัสดุอย่างอื่นด้วยนะครับ งานเสียงแพร่ภาพนะ broadcasting works ต้องเป็นสิ่งที่นำออกเผยแพร่ต่อสาธารณชนด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะ ต่อไปนี้นะครับได้แก่การแพร่เสียงทางวิทยุนะครับการแพร่เสียงหรือภาพทางวิทยุโทรทัศน์การแพร่เสียงและหรือภาพโดยวิธีอื่นๆนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีงานอื่นใดในแผนกวรรณคดีแผนกวิทยาศาสตร์หรือแผนกศิลปะนะก็จะเห็นได้ว่างานที่คุ้มครองตามพรบลิขสิทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่มีการสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบทั้งภาพและเสียงภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับอะไรพวกนี้ก็ได้รับการคุ้มครองทั้งหมดนะครับ แล้ว อะไรที่ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์บ้างล่ะนะครับแน่นอนว่างานบางอย่างก็ไม่ได้ถูกนับว่าเป็นลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับเช่น ข่าวประจำวันนะและข้อเท็จจริงต่างๆที่มีลักษณะเป็นเพียงแค่ข่าวสารนะเช่นวันเวลาสถานที่ชื่อบุคคลจำนวนคนปริมาณเป็นต้นนะครับทั้งนี้ถ้าเกิดมีการนำข้อมูลดังกล่าวมาเรียบเรียงจนมีลักษณะทางวรรณกรรมขึ้นมาเช่นข่าวกับการวิเคราะห์ข่าวข่าวคือการรายงานใช่ไหมฮะวิเคราะห์ข่าวอาจจะเป็นการเอามาเรียบเรียงเอามาทำนู่นนี่นั่นจนเกิดเป็นงานชิ้นใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะถือว่าเป็นวรรณกรรมบทความเอามาเขียนบทความเนี่ยงานลักษณะนี้ถึงจะเอาข่าวมาก็เหอะแต่ว่าเอามาผ่านกระบวนการเรียบเรียงอะไรก็ตามมันอาจจะถูกนับได้ว่าเป็นงานวรรณกรรมแล้วก็จะถูกคุ้มครองโดยกฎหมายลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ2รัฐธรรมนูญและกฎหมายอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ3ระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่งหนังสือโต้ตอบของกระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐหรือท้องถิ่นนะครับ4. คำพิพากษาคำสั่งคำวินิจฉัยและรายงานของทางราชการ 5. คำแปลและการรวบรวมสิ่งต่างๆตามข้อ 1-4 ที่พูดมาก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งทบวงกระทรวงทบวงกรมหรือ หน่วยงานอื่นใดของรัฐหรือของท้องถิ่นได้จัดทำขึ้นจากตรงนี้ที่พูดมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอะไรก็ตามที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นของทางภาครัฐสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยหรือว่าพัฒนาขึ้นมาอย่างเช่นพวกกฎหมายเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยชัดเจนใช่ไหมครับพวกประกาศหนังสือราชการต่างๆพวกนี้คำพิพากษาก็ถือว่าเป็นของที่ออกมาจากหน่วยงานราชการใช่ไหมครับรายงานอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่หน่วยงานต่างๆพวกนี้จัดทำขึ้นมาพวกนี้จะไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับโดยอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยควรที่จะสามารถเข้าถึงและก็นำไปใช้ได้โดยบทบาทของหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่จะต้องบริการข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้กับประชาชนมีอะไรอีกครับผลงานที่ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ก็คือความคิดขั้นตอนกรรมวิธีระบบวิธีใช้หรือทำงานแนวความคิดหลักการการค้นพบหรือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์อันนี้ก็ไม่ถือว่ามีลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่ามันเป็นไอเดียใช่ไหมครับลักษณะนี้มันน่าจะเข้าข่ายของไอเดียไม่ใช่การแสดงออกของไอเดียหรือว่า expression of idea นะครับเจ้าของลิขสิทธิ์นะหรือว่า copyright owner นะครับเจ้าของลิขสิทธิ์คือใครนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับโดยอาจจะเป็น 1. ผู้สร้างสรรค์ 2. บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่มีการตกลงกันให้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะเช่นมีหน่วยงานใช่ไหมครับมีการจ้างคนให้สร้างงานขึ้นมานะครับอาจจะมีการตกลงกันว่าเนี่ยสร้างเสร็จแล้วของชิ้นนี้กลายเป็นของใครเป็นสิทธิ์ของใครนะมีผู้ว่าจ้างมีผู้รับจ้างนะมีนายจ้างมีลูกจ้างหรือว่าข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐนะที่ทำงานให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐเนี่ยงานที่สร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องมีการตกลงกันว่าสิ่งที่คุณทำขึ้นมาเนี่ยทำขึ้นมาในฐานะของบุคลากรของรัฐเพราะฉะนั้นงานที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ได้มีการประกาศว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้ก็ตามเงื่อนไขที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าอะไรที่ออกมาจากของรัฐก็มักจะไม่เป็นลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ นอกจากนี้เจ้าของลิขสิทธิ์ก็อาจจะเป็นผู้รับโอนลิขสิทธิ์ก็ได้นะครับก็คือไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมาเองแต่ว่าได้รับสิทธิ์นั้นมานะครับจากผู้ที่สร้างสรรค์ผู้ที่สร้างงานชิ้นนั้นขึ้นมาแล้วก็โอนให้กับใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รับโอนลิขสิทธิ์นั้นมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ครอบครองเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับในงานอันมีลิขสิทธิ์งานหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะมีเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมกันหลายคนก็ได้นะครับเช่นแต่งนิยายขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแต่งนิยายเรื่องนี้อาจจะมีผู้แต่งคนเดียวหรืออาจจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างผู้แต่งหลายๆคนมาช่วยกันทำเช่นอาจจะแบ่งบทกันไปทำหรืออาจจะมีการแบ่งภาคกันไปทำอย่างนี้นะครับไปเขียนไปแล้วก็มาประกอบรวมขึ้นมาเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะมีเจ้าของลิขสิทธิ์หลายคนก็ได้หรือว่าเพลงนะครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับอาจจะไม่มีอยู่ในสไลด์เนาะอาจจะเล่าเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เพลงของศิลปินบางคนนะครับที่เขาแต่งร่วมกันนะครับแล้วก็ทำข้อตกลงกันว่าเนี่ย ของสองคนนี้จะเป็นผู้แต่งร่วมทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะเอาเพลงนี้ไปใช้ก็ต้องมีการขออนุญาตทั้งสองคนแบบนี้เป็นต้นนะครับอย่างนี้คือกรณีที่ว่างานอันมีลิขสิทธิ์งานหนึ่งเนี่ยมีลิขสิทธิ์มีเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมกันหลายคนได้นะครับ ทีนี้สิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วก็สิทธิ์ของผู้สร้างสรรค์นะ เราแยกกันนะครับว่าผู้สร้างสรรค์ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่สร้างมันขึ้นมาเนาะเจ้าของลิขสิทธิ์ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนสร้างก็ได้แต่เขาได้รับสิ่งนั้นมานะฮะหรือว่าได้รับการมอบสิทธิ์จากผู้สร้างสรรค์มาอีกทีหนึ่งนะครับสองอันนี้ต่างกันอย่างไรนะครับสิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์มีอะไรบ้างอันนี้ขออนุญาตอ่านตามตัวเลยนะเพราะว่ามันเป็นข้อกฎหมายเนาะสิทธิ์ในการทำซ้ำหรือดัดแปลงการเผยแพร่ต่อสาธารณชนในการให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนางานโปรแกรมคอมพิวเตอร์โสตทัศนวัสดุภาพยนตร์และสิ่งบันทึกเสียง สิทธิ์ในการให้ประโยชน์อันเกิดจากลิขสิทธิ์แก่ผู้อื่นสิทธิ์ในการอนุญาตให้ผู้อื่นใช้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวของเจ้าของลิขสิทธิ์ดังกล่าวข้างต้น แต่ เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยจะไม่มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการใช้งานอันมีลิขสิทธิ์นั้นนั่นหมายความว่าสิทธิ์นั้นเนี่ยมันสามารถที่จะมีการมอบให้แก่ผู้อื่นได้นะครับแล้วก็ให้ประโยชน์แก่ผู้อื่นได้เช่นกันนะครับ คราวนี้มาดูผู้สร้างสรรค์บ้างนะครับผู้สร้างสรรค์เนี่ยต่อให้มีการมอบลิขสิทธิ์นั้นไปแล้วนะครับให้สิทธิ์แก่ให้ลิขสิทธิ์แก่คนอื่นไปแล้วเขาก็ยังมีสิทธิ์บางประการในงานนั้นๆอยู่นะครับเราเรียกมันว่าธรรมสิทธิ์นะครับหรือว่า moral right นะครับซึ่งอาจจะแบ่งได้เป็น2ประการก็คือ 1. สิทธิ์ที่จะแสดงตนนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้สร้างสรรค์งานนั้นขึ้นมานะครับคือสามารถบอกได้ว่าเนี่ยฉันเป็นคนสร้างนะถึงตอนนี้ฉันจะไม่ได้ถือสิทธิ์มาแล้วก็ตามนะครับ2ก็คือสิทธิ์ที่จะห้ามมิให้ผู้รับโอนสิทธิ์นะหรือบุคคลอื่นใดเนี่ยบิดเบือนตัดทอนดัดแปลงหรือกระทำโดยประการอื่นแก่งานนั้นจนเกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงหรือเกียรติคุณของผู้สร้างสรรค์นะครับเช่นให้สิทธิ์ไปแล้วแล้วคนที่ได้สิทธิ์ไปเนี่ยเอางานไปดัดแปลงเนี่ยจนเสียหายหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับเจ้าของผู้สร้างสรรค์เนี่ยยังสามารถที่จะอ้างสิ่งที่เรียกว่าธรรมสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับเว้นแต่ว่า ได้มีการตกลงกันไว้อย่างอื่นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วนะครับ อันนี้คือลักษณะของสิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์และสิทธิ์ของผู้สร้างสรรค์ครับโอเคครับยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในสไลด์หน้าในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ